คำทำนายอิสานโบราณ ภัยพิบัติทำนาย ฉบับลาว คำทำนายอิสานโบราณ นาจะเป็นบ้าน เกียจคร้านจะอดตาย ภูเขาจะย้าย แผ่นดินจะเดิน พระจะไม่เชื่อสมภาร พญามารจะสู้ผู้ครองเมือง เสือเหลืองจะปล้นบ้าน ห้วยหนองคลองจะแคบ แกลบจะมีราคา หมูหมาคนตายไม่ต้องเป็นไข้ โรคใหม่จะมากินคน ไอ้ตีนมนจะออกเขา เสาจะกินเงิน มนุษย์เดินดินจะกินน้ำพญานาค คนทุกข์ยากจะแห่เข้าเมือง คนนุ่งผ้าเหลืองจะเอาเมีย คนจะเกิดเหลือน้อยลง สัตว์ป่าดงพงพีจะสูญพันธุ์ คนคุยกันจะชักหาง ขุนนางจะขอทาน ชาวบ้านจะออกรบ ศพจะเกลื่อนเมือง นาจะเป็นบ้านหมายความว่า เกษตรกร นา จะไม่มีอีกต่อไป เพราะคนสมัยนี้หัน